ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับช่องกูจีวะนะครับ คุณดูกูจีวะ FF นะครับคุณดู วันนี้ผมเจอไอ้คนซ้ำศพมันยิงศพผมก่อนนะครับ นี่ครับมันก็ต้องบอลดูกันนะครับ นี่ครับไอ้ประวัติไอ้คนนี้ครับไอ้คนนี้ครับคุณดู อย่าช้าอย่าช้ารอนะครับนี่ครับ UID ครับ มาซ้ำศพผมก่อนนะคนที่ซ้ำศพผมกันแล้วก็มาซ้ำศพผมก่อนนะคุณดู นี่ครับไอ้คนนี้ครับ ไอ้คนเมื่อกี้ด้วยครับมาซ้ำผมก่อนนี่ครับเดี๋ยวลองผมขอเริ่มเชิงไปดิมันจริงๆผมโดนเตะออกเพราะไอ้คนนั้นนะครับ ไอ้คนนี้ครับมันซ้ำผมก่อนเดี๋ยวผมขอเปิดไมค์แป๊บ ซ้ำศพเพื่ออะไรครับสวัสดีครับ โหลครับ สวัสดีครับ ทำไมโหลไม่ใช่ทำไมต้องเตะผมด้วยครับ ผมเก่งเหรอทำไมต้องมาว่าผมด้วยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมขอโทษผู้ซ้ำศพพี่ขอโทษขอโทษคุณดู เดี๋ยวผมลองตอบดูนะครับคุณดู อ่ะเมื่อกี้มาเตะผมเพื่ออะไรครับผมทำอะไรผิดหรอครับตอบดีครับ อ่ะ เดี๋ยวให้คนเมื่อกี้ตอบกันนะครับอ้าวเฮ้ยมันออกกลุ่มละ มาขอเตะทีนึง ขอเตะ ไม่ตอบใช่ไหมได้ นี่ครับผมขอเตะไอ้คนซ้ำศพก่อนนะเดี๋ยวเตะออกไปเลย นี่ใช่ไหมที่ซ้ำคนอื่นใช่ไหม เดี๋ยวเขาไม่ต้องเชิญ ผมรู้ครับไอ้นี่ด้วยครับไอ้คนเมื่อกี้ด้วยครับเป็นซ้ำศพผมแต่แต่แล้วมันเล่นมันเล่นนักแข่งแต่ว่าไม่มันเล่นนักแข่งหรือฮอลก็ได้ แต่ว่าไอ้คนเมื่อกี้ครับดูกันนะปะปะนะครับ ส่วนหมาป่าเดียวดายก็ก็ชนะได้นะคุณดู คุณดูครับ ถ้าผมเล่นหมาป่าเดียวดายอ่ะดูครับ ถ้าผมเล่นหมาป่าเดียวดายก็ชนะอีสิดิถ้าผมก็สังหารก็ยิงหัวได้ดิคุณดู สุดท้ายแล้วสิวิเศษก็ยิงหัวได้เก่ง เมื่อกี้ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้คุณดูเลยคุณดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ ช่วยคอมเมนต์เยอะๆให้ผมหน่อยครับไอ้สามคนนั้นซ้ำศพผม เจอกันนะคลิปหน้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ